อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเวลานะคะ อ่ะมาดูค่ะนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกาได้มาดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเรื่องเวลาตอนที่หนึ่งนะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกา อ่ะมาดูหน้าปัดนาฬิกากันค่ะนะคะในหน้าปัดนาฬิกาจะมีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวเลขลูก เริ่มจากเลขหนึ่งจนถึงเลขสิบสองนะคะ มีสิบสองตัวเลขนะคะ และมีเข็มเนาะ เด็กๆได้ลองประดิษฐ์ นาฬิกามาแล้วใช่ไหมคะ มีเข็มนะคะ เข็มยาวกับเข็มสั้นนะคะ อ่ะ เข็มสั้นนะคะ จะบอกเป็นชั่วโมงนะคะ และเข็มยาวจะบอกเป็นนาทีนะคะ อ่ะ และในหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะมีช่องเล็กๆนะคะ ลองดูนะคะ แบ่งเป็นกี่ช่องเอ่ย ลองนับสิคะ หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวครูลบก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ จะมีช่องเล็กๆแบ่งเป็นห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ อันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนของเราหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ ตรงนี้เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ดู เอ่อ เป็นคลิปได้นะคะ หรือจะเป็นเกมคุณครูไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มจากชั่วโมงที่หนึ่ง เราจะเรียกว่า หนึ่งนาฬิกา จนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเรียกว่า ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ อ่ะ เริ่มจากหนึ่งนะคะ ชั่วโมงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ พอถึงชั่วโมงที่หกแล้วเนี่ย หรือหกโมงเช้าของเราเนี่ย ก็จะเป็นเวลากลางวันแล้วนะคะ เวลาจะแบ่งเป็นสองช่วง คือช่วงกลางคืนกับช่วงกลางวันนะคะ อ่า มาดูหกโมงเช้าแล้วเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง คือเวลา พักเที่ยงนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดนาฬิกา อันนี้ก็คือหกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ ตรงนี้คือหกโมงเช้า สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนะคะ เคารพธงชาติ หลังจากหกโมงเย็นนะคะ ก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา และ ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองมาดูก่อนต่อนะคะ นี่อย่างที่ครูบอกไป การแบ่งเวลาจะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ คือช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ในเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึงก่อน หกนาฬิกานะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ในเวลากลางวันมีช่วงอะไรบ้าง อย่างที่เขาบอกไป อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะคะ ในเวลากลางวันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาใช่ไหมลูก จนถึงก่อน สิบแปด นะคะ ก็จะเป็น หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ก็คือก่อน สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกานะคะ ก็เป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือเที่ยงคืน ยี่สิบสี่ หรือเที่ยงคืน หรือเรียกว่า ศูนย์นาฬิกาก็ได้นะคะ เรียกได้สองแบบ จากนั้นก็จะเป็น หนึ่งนาฬิกา สอง สาม สี่ ห้า และก่อน หกนาฬิกาก็คือ ตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะคะ ถ้าดูตรงนี้อาจจะงงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ การบอกเวลาในช่วงกลางวันนะคะ ถ้าเข็มยาวจะบอกเป็นช่วงนาทีใช่ไหมคะ ที่ครูบอกไป เข็มยาวจะบอกเป็นนาทีนะคะ ส่วนเข็มสั้นจะบอกเป็นชั่วโมงนะคะ ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยถ้าเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เนี่ย มันก็จะไม่มีนาทีนะคะ เราก็อ่านแค่เข็มสั้นอย่างเดียว เข็มสั้นชี้เลขหกก็จะเป็น หกนาฬิกาหรือ หกโมงเช้านะคะ ต่อไปชี้เลขเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดนาฬิกาหรือ เจ็ดโมงเช้า ต่อไปถ้าชี้เลขแปดล่ะคะ ก็เป็น แปดนาฬิกาหรือ แปดโมงเช้า ชี้เลขเก้าก็ เก้านาฬิกาหรือ เก้าโมงเช้าเนาะ อ่า อันนี้ชี้เลขแปดนะคะ แปดโมงเช้า ต่อมาชี้เลข สิบเอ็ด ค่ะ ก็เป็น สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ชี้เลข สิบสอง ค่ะ เข็มสั้นชี้เลข สิบสอง ก็ สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงวัน ข้างบนจะเป็น เอ่อ ภาษาทางการนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาพูดนะคะ อ่า ต่อมาชี้เลข สิบสาม ค่ะ เออ ไม่ใช่ชี้เลข สิบสาม เนาะ ไม่มี สิบสาม อ่า ชี้เลขหนึ่งลูก อ่า ชี้เลขหนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะไม่อ่านว่า หนึ่งนาฬิกานะคะ ในเวลากลางวัน เราจะอ่านว่า สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมง สิบสามนาฬิกา ทำไมถึงอ่าน สิบสาม ล่ะ ก็อ่านต่อจาก สิบสอง ลูก สิบสอง แล้วก็เป็น สิบสาม นะคะ มันเกิดจาก นับต่อจาก สิบสอง นาฬิกานั่นเอง หรือเด็กๆมองง่ายๆนะคะ ก็เอา สิบสอง นาฬิกา มันชี้เลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้ชี้เลขหนึ่งก็ สิบสอง นาฬิกาบวกหนึ่งเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง อ่ะ ต่อไปถ้าสมมุติว่ามันชี้เลขสองล่ะ จะเป็น สิบ อะไรเอ่ย สิบสี่ นาฬิกานะคะ ถ้าชี้เลขสอง เข็มสั้นชี้เลขสองก็เป็น สิบสี่ นาฬิกานะคะ อ่า หรือบ่ายโมงนั่นเอง <coughs> ต่อไปชี้เลขสาม อ่ะ ถ้าชี้เลขสามมาลูก อ่ะ ถ้าชี้เลขสาม เข็มสั้นชี้เลขสามนะคะ ชี้เลขสามตรงนี้ อ่ะ เข็มสั้นชี้เลขสามตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สิบห้า นะคะ เป็น สิบห้า นาฬิกา ก็นับอย่างนี้เลย เอาใหม่นะ หก นาฬิกา เจ็ด นาฬิกา แปด นาฬิกา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ถ้า สิบแปด นาฬิกาแล้วก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้วเนาะ อ่ะ ชี้เลขห้าก็ สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ ต่อไปชี้เลขหกก็ สิบแปด นาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะคะ อ่ะ ชี้เลขเจ็ดก็ไม่ใช่ เจ็ด นาฬิกาแล้วนะคะ เป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ ก็เป็น สิบเก้า นาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มนะคะ ภาษาพูดก็คือ หนึ่งทุ่มนะคะ ต่อไป ชี้เลขแปดเป็น ยี่สิบ นาฬิกาหรือ สองทุ่มนะคะ เทคนิคการจำนะคะ ถ้าให้เด็กดูเวลากลางคืนให้เริ่มนับจากอันนี้ก็ได้ค่ะ เลขหกก็คือ สิบแปด นาฬิกาเนาะ สิบแปด นาฬิกาก็เป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ เอาเวลากลางคืนละกัน เอาเวลากลางวันก่อนเนาะ กลางวัน กลางวันนะคะ เข็มสั้นชี้เลขสองเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชี้เลขสองเท่าไหร่คะ อ่ะ ถ้าเลยเที่ยงมาใช่ไหม เลย สิบสอง นาฬิกาเนาะ เข็มสั้น เวลากลางวันถ้าเลย สิบสอง นาฬิกาเราก็จะนับต่อเป็น สิบสาม สิบสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบเป็น สิบสี่ นาฬิกานะคะ นาฬิกา ถ้าเวลากลางคืนล่ะ <coughs> เวลากลางคืนนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ถ้าเวลากลางคืนครูให้นับเริ่มจาก สิบแปด นาฬิกาเนาะ สิบแปด นาฬิกา สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถัดจาก ยี่สิบสี่ หรือ ศูนย์ นาฬิกาตรงนี้จะเป็น หนึ่ง นาฬิกา จากนั้นก็จะเป็น สอง นะคะ กลางคืนก็จะเป็น สอง นาฬิกาหรือตีสองนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองอีกสักข้อหนึ่งเนาะ สักข้อสองข้อนะคะ ลองตอบคุณครูมานะคะ อ่ะ ตรงนี้ เวลากลางวันเท่าไหร่ลูก เวลากลางวัน ชี้เลขสิบก็สิบนาฬิกาเลยเนาะ สิบโมงเช้านั่นเอง สิบนาฬิกา แต่ถ้าเวลากลางคืนล่ะ ใช่สิบไหม ไม่ได้นะคะ มันก็จะซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนครูป๊อปบอกแล้วให้เริ่มนับจากสิบแปด อืม กลางคืนจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกานะคะ เป็นเท่าไหร่ลูก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดของเราค่ะ หน้า สี่สิบเจ็ด ถึงหน้า สี่สิบเก้า อ่ะ หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาเนาะ อ่ะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกา ข้อหนึ่ง อ่านช่วงเวลากลางวันและเติมคำตอบนะคะ ข้อนี้ให้อ่านกลางวันนะคะ อ่านกลางวัน อ่ะ มาดูค่ะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรลูก เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เพราะฉะนั้นชี้เลขหกก็เท่าไหร่คะ หกนาฬิกา ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เข็มสั้นชี้เลขแปด ใช่ไหมคะ ก็ แปดนาฬิกา เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสิบ ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบนาฬิกานะคะ ตรงนี้ ต่อไปข้อที่สี่ เข็มสั้นชี้เลขสาม เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามนาฬิกาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เวลากลางวันไม่มี สามนาฬิกานะคะ ถ้าชี้เลขสามเลยเที่ยงมา เลย สิบสองนาฬิกาให้ใช้แบบนี้ค่ะ เอา สิบสอง บวกสาม เท่ากับ สิบห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ สิบห้านาฬิกานะคะ หรือนับแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนแรกเที่ยงใช่ไหม เข็มสั้นชี้เลขสิบสอง ต่อไปก็เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ อ่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสิบสอง ก็เป็น สิบสอง นาฬิกา และข้อสุดท้ายเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชี้เลขห้านะคะ เวลากลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นนับมาเลยค่ะ สิบสอง นับจาก สิบสอง นะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ข้อนี้ สิบเจ็ด นาฬิกา อ่ะ ต่อไปนะคะ หน้า สี่สิบแปด นะคะ อ่านช่วงเวลากลางคืน อ่ะ ข้อนี้ต้องเป็นกลางคืนแล้วนะคะ กลางคืนเวลาเริ่มจากเท่าไหร่เอ่ย เริ่มจาก สิบแปด นาฬิกาเนาะ เวลากลางคืน สิบแปด นาฬิกาจนถึงก่อน หก นาฬิกานะคะ อ่ะ ช่วงกลางคืนนะ ทีนี้มาดูชี้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็เท่าไหร่คะ ตีหนึ่ง หรือว่าหนึ่งนาฬิกานั่นเองนะคะ หนึ่งนาฬิกา ข้อที่สอง ชี้เลขสามก็อ่านตามตัวเลยนะคะ สามนาฬิกา หรือว่าถ้าภาษาพูดก็ตีสามนะคะ ข้อที่สามค่ะ ชี้เลขห้า ก็ห้านาฬิกาไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ ชี้เลขเจ็ด ใช่เจ็ดนาฬิกาไหม ไม่ใช่นะคะ ชี้เลขเจ็ด อ่ะ ครูป๊อปบอกแล้วก่อน ก่อนเป็นเวลากลางคืนน่ะ ก็คือเริ่มจาก สิบแปด ใช่ไหมคะ เลขหกเนี่ยคือ สิบแปดนาฬิกา เด็กๆต้องจำไว้นะลูก สิบ เราจะได้นับต่อได้อย่างรวดเร็ว สิบแปดนาฬิกาต่อไปก็ต้องเป็น สิบเก้า นะคะ สิบเก้า อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่หกนะคะ ลองเติมเองดูซิว่าได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลย อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเฉลยแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เสร็จหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ ชี้เลขเก้า คุณครูบอกแล้วว่าให้เริ่มนับเวลากลางคืนตั้งแต่เลขหกเนาะ คือ สิบแปดนาฬิกา ต่อไปก็จะเป็น สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ <coughs> ต่อมา ข้อสุดท้ายนะคะ ชี้เลขสิบสอง ก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกา หรือเรียกอีกอย่างว่า ศูนย์นาฬิกาก็ได้นะคะ ได้สองแบบเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้หน้า สี่สิบเก้า จะให้ลองไปทำเป็นการบ้านดูนะคะ ว่าเด็กๆทำได้หรือไม่นะคะ ลองไปเติมมานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ